สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องพ่อสีคนเดิม วันนี้วันที่ยี่สิบหกตุลาหกสี่ พาเบิ่งควายโคมที่สองของพ่อสีนะครับ
คมที่สอง
แม
นี่แหละมื้อนี้คมที่สองของพ่อสีนะครับเด้อ
่ง ป๊าด
ตัวดีตัวงาม
ไม่สิส่งลูกเก่งเถอะล่ะพ่อบัดนี้
ลูกงามตัว
ตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาใหญ่
แม่น แม่น
ลูกได้เดือนแล้วพ่อ
ลูกได้สามเดือนเนี่ยนี่ล่ะสามเดือนเนี่ยอยู่
อืม แม่เพิ่นเสื่องไปล่ะ
แม่ว่าเสื่องเราล่ะเพิ่นว่าเสื่องกันกล้วย บ้านนี่ล่ะแต่ว่าหลานลุงเบิ่ม
อืมโคมโตเนาะ
สายเลียดเบิ่มอยู่ลูกว่าตัวโค้มโตนั่นตัวว่าโค้มมันนั่น
ได้เดือนหนึ่งไปละเสื่องไว้
ได้เดือนหนึงแล้ว
อืมครับป๊าดลูกมันเลี้ยงโอ้ให้ดีเถอะ
ครับ ลูกงามโพด
หางยาวได้อพี่ละพี่น้องเบิ่งหางครับ หางลามยาวดีครับกล้วยหน่อย
ครับเบิ่งเอาโลดครับนี่จะโตงามล่ะ
แม่ทายดีครับ
แม่กระท่าดี หุ่นดี
นมดีครับนมสีเต้า แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่บ่ต้องห่วงเล็บดี
อ่า ลำตัวยาว
โค้มโตได้เดือนหนึงล่ะเพิ่นโค้มลูกบ้านเพิ่นบุละหลานสายเบิ่มล่ะสารหลานเบิ่ม
เอ้า มันสามอ่องที่พ่อนี่สามอ่องได้นี่
สามบ้องตัว
แม่งสามอ่อง
มันสามบ้องนี่
เรียบดีเนาะ
เล็บดี
เรียบดีอยู่ครับพี่น้อง
ยืนงาม
ยืนสวยจัดทางงาม
นี่จะบอกสวยๆงามล่ะพอสี คนเดิมเพิ่มเติมด้วยค่อยงาม
ตาแต้มครับ ตาแต้มแก้มจำ
หน้างาม ครับเบิ่งเอาโลดครับ
ครับ
ลูกสามเด้อโตใหญ่ท้อง
ลูก ลูกสามในท้องเนาะ
แม่น
อ่า
ในท้องลูกสาม มันจะเลี้ยงคุยแม่นี่ ถือกยาถือกงูนี่โอ้ย
ครับ
ต้นขึ้นนี่
ว่ามันทรงลูกเก่งสันดอกว่าเบิ่งลูกมันเนี่ยเหลืองหุยๆอยู่
แม่น ให้ลูกดีอยู่ตัว
ทรงลูกดีครับช่วยแม่นี่ อ๋อซื้อสองได้สามบัดนี้
คือสองในสามนี่นี่พันแล้วละ
อืม
เพื่อควบโตไม่ยากดอก
มันสูงเท่าไรก็พ่อแม่มัน
สูงร้อยสามสิบห้าตัว
อืม
วัดเรียบร้อยแล้วจังนั่นดิ
ครับ เราสร้างสิบหาแน่นอนล่ะพี่น้องเลย
แน่นอนเลย
มันสูงครับสูงงามจนเหลืออยู่ ตายดีฮีดี
พูดอ่ะ โอ้ยหีงาม หน้าดี
ครับ
ตรงนี้โอ้ยมีแต่หมองไหนหมองงามๆห้องกันราคากับว่าห้องเกิน
บัดนี้ หาง นี่ครับหางดีด้วยครับหางลาวย่ำดีครับ
อืม
หางงามหางยาว
ห้องกับว่าห้องเกินห้องตามเนี่ยพานี่ละ
แบบนี้ป่าเว้ยเป็นตะเลียงอยู่ได้ป่ะ
มันเป็นตะเลี่ยง
บัดนี้ ลายบันไดพ่อขามัน
ว่าเปิดไว้เก้าหมื่นอยู่กับผู้ต่อดอกผู้ซื้อดอก
เขาตัวใดคือเก่า
ว้าย เห็นลูกไว้ไหล ทางลงเนี่ยหาไม่แข็งรวด
เหมือนมันก็เป็นตะเลี้ยงเลยแล้วพ่อราคานี่
โอ้ย เป็นเสียงยาเสียงยุ่งนี่ลูกเขาท้องแล้วนี่สิโอ้ยโอ้ย
ลูกก็โตแม่ไหม
เบิ่งซะ เล่าเขา ลูกตัวแม่ย่างดีเนาะ
ถือว่ามันส่งลูกดีเด้เนาะ
ลงลูกดีกล้วยตัวนี้
ครับ
ตรงเนี้ย ว่ามันหายากอยู่ล่ะกล้วย พื้นบ้านในลูกจังสิ
แนวส่ง บัดนี้ขอเบอร์พ่อไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสองห้าห้าสองหกหกสามแปดสีคนเดิมคือเก่าเหรอครับต่อไง
ต่อง่ายลงง่าย
ลงไว้ มาบ่ได้เนี่ยมือเป่า
ครับ เป็นตะเลียงอยู่พี่น้องคมนี่
โอ้ยเป็นตะเลี่ยงตัว
เป็นตะเลียงเป็นตะเลียงกล้วยพ่อสีจับมาไม่มีผิดหวังนะครับ
นี่โอ้ยผู้ใดก็ย่องอยู่ <laughs> จะมันย่องกันดอกกระเดียได้ฮะนี่
เบิ่งอ่อนซ่อนตะลูกเพิ่นนะครับ
มีแต่ตัวงามๆราคากับพ่อฟังว่า
เบิ่งกกหางลูกเพิ่นครับกกหางใหญ่หาง ยาวลามดี
โตมานี่แต่ว่า
เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่
กล้วยพอสีนี่ ราคากับพ่อฟังแล้วก็โตดี
อ่าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อพ่อสี
ครับ คนเดิมได้คือเก่าครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ